เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Nissan Cefiro นะครับผม รถหรูกว้างนั่งสบายนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2002 นะผม ราคาเพียงแค่ 67,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นเครื่อง V6 เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม เครื่องแรงๆตัวรถใหญ่ๆกว้างขวางนั่งสบายครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ ขับดี แม็กสวยยางดอกดีครับผม แอร์เย็นมีเพลงฟังนะครับ คันนี้ภาษี 65 เลยนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่บางปะอินนะครับผม สนใจก็ไปลองดูลองขับกันได้นะครับคันนี้ สีสันก็ยังสวยงามนะครับผมโดยรวมแล้วนะครับ ยังเงางาม อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับผมก็ตามอายุนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ตัวรถสวยๆ VIP เลยนะครับคันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับผม ระบบไฟใช้ได้นะครับผม มีไฟส่องสว่างนะครับ นี่ผมเบาะหนังสีครีมผมตัดกับแผง control ลายไม้นะครับคันนี้ สวยหรูดูดีนะครับ เกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นเสียงครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆผมไม่มีชนหนักนะครับ สนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผมเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหากไม่เจอก็สามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ที่มีมานำเสนอทุกวัน